First things first, I'ma say all the words inside.
คลิปนี้มัดรวมให้จุกๆนะคะ ห้า สกินแคร์สำหรับคนเป็นฝ้ากระจุดด่างดำผิวหมองคล้ำผิวไม่สม่ำเสมอนะ เห็นผลไวไม่ต้องเลเซอร์จริงไหม เขาใช้กลไกอะไรบ้างนะคะ เป็นสกินแคร์ที่มีกระแสมาแรงในต้นปี สองพันยี่สิบสอง นะ สูตรไหนจะปังยังไง เดี๋ยวดูในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่ในช่วงเช็คเรตติ้งนะ เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ ในช่วงเช็คเรตติ้งมองแจกของรางวัลให้แฟนตัวยงคุณสัปดาห์นี้แจกเป็นไลโอนะคะทั้งเซตเลย อันนี้แจกให้สองรางวัลนะคะ ก็จะมีตัวแชมพู hair conditioner แล้วก็ตัว hair tonic นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาผมขาดหลุดร่วงนะคะ มูลค่ารวมกว่า สี่พัน บาทแล้วคุณใครที่มีเครื่องหมายเพชรเรารับได้เลยค่ะ ต้นปี สองพันยี่สิบสอง รวมถึงแดดบ้านเราที่ขนาดนี้นะคะ สกินแคร์สำหรับรักษาฝ้าเนี่ยเป็นอะไรที่คุณคุณขอกันเข้ามาเรื่อยๆแหละขาดไม่ได้เนาะมีผลิตภัณฑ์ไหนที่น่าสนใจในต้นปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะคะหมองรวมมาให้ห้าตัวด้วยกันนะคะ มีตั้งแต่ราคาหลักสิบไปจนถึงหลักพันเลยคุณ สูตรแรกก็จะเป็นของป้าพอลล่านะคะ ก็คือตัว PAULA'S CHOICE RESIST ADVANCED SMOOTHING TREATMENT เอ เอช เอ อันนี้ เอ เอช เอ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นสูตรที่เน้นไปที่เรื่องของการ exfoliate ก็คือผลัดเซลล์ผิว โดยเขาใช้ตัว เอ เอช เอ ที่ความเข้มข้นค่อนข้างสูงเลยคุณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขารวม เอ เอช เอ มาทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน ตัวแรก glycolic acid อันนี้โมเลกุลเล็กสุดเลย มาช่วยผลัดเซลล์ผิวปรับสีผิวให้ดูแบบสว่างขึ้น ตัวที่สองก็จะเป็น lactic acid lactic acid นี้พบในนมนะคะ ก็จะเป็นสารผลัดเซลล์โมเลกุลใหญ่เนอะข้อดีก็คือว่าเขาซึมเข้าสู่ผิวได้น้อยเนื่องจากโมเลกุลใหญ่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีความอ่อนโยนสูงนะ ก็เน้นมาช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ มีตัว malic acid malic acid เนี่ยนะคะ พบในแอปเปิลจะเรียกอีกอย่างว่ากรดแอปเปิลก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวที่มาช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่นะ ก็จะได้เซลล์ผิวใหม่ที่ดูมีความสว่างใสกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ดูเรียบเนียนขึ้น ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว tartaric acid นะคะ ก็จะพบในผลไม้รสเปรี้ยวนะ องุ่นมะขามพวกนี้นะคะ ก็เป็นตัวเหมือนสารผลัดเซลล์ตัวอื่นๆที่เน้นมาช่วยเรื่องความกระจ่างใสของผิว แล้วก็สามารถลดเลือนริ้วรอยได้ด้วย สูตรนี้ใส่ salicylic acid มาด้วยนะคะ ก็เป็น บี เอช เอ เนาะ นอกจากผลัดเซลล์แล้วก็มาช่วยลดการอุดตันที่ผิวได้ดีด้วย
เริ่มจากของป้าพอลล่านะคะ paula's Choice นะ เป็นแบบหัว dropper นะคุณคุณ เซรั่มก็ออกแนวสีแบบ ไหมคะขาวขุ่นนะ ก็ไม่มีกลิ่นนะคะ ก็เหมือนเซรั่มปกติทั่วไปเลย ก็คือไม่ได้ข้นเกิน ไม่ได้หนืดเกิน เวลาทาก็ไม่หนักผิวนะ ถามว่าแสบผิวไหมไม่แสบนะคะ แต่ว่าส่วนตัวมองว่าด้วยความเข้มข้นของ เอ เอช เอ ที่ค่อนข้างสูงเนี่ยใช้วันละครั้งก็พอ
เหมาะกับคนที่เป็นฝ้ากระมีรอยดำสิวหรือเป็นสิวอุดตันได้ด้วยนะคะ รวมถึงคนที่อยากจะกระชับรูขุมขนสูตรนี้ก็โอเค ข้อเสียก็คือว่าสารผลัดเซลล์ค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นใครที่ผิวบางจริงๆผิวระคายเคืองง่ายก็อาจจะต้องเลี่ยง ถ้าผิวไวต่อแสงก็ต้องเลี่ยงเหมือนกันนะคะและที่สำคัญเป็นสูตรที่ใช้แล้วต้องทาครีมกันแดดแบบเยอะๆแล้วก็ถูกวิธีเลย หนึ่งขวดเนี่ยไซส์สามสิบมิลลิลิตรนะคะ ราคาพอสมควรเลยค่ะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม บาท ต่อไป ก็คือ APIS Ignite Radiance Plus Whitening Cream นะคะ ยังมีใครที่ไม่รู้จักสูตรนี้อยู่ไหม เป็นสูตรที่ต้องหยิบกลับมารีวิวซ้ำเพราะเคยรีวิวไปแล้วแล้วปรากฏว่าเออ feedback ดีมากคุณคุณ จุดเด่นของเขาก็คือว่าเป็น whitening ที่ออกแบบมาสำหรับคนวัยทำงาน มาแก้ปัญหาผิวที่เกี่ยวข้องกับเม็ดสีผิวต่างๆค่ะกระฝ้าจุดด่างดำโดยสามารถที่จะไปลดป้องกันขัดขวางกระบวนการสร้างเม็ดสีผิวในได้ถึง ห้า กลไกด้วยกัน เดี๋ยวหมอง wrap up ให้ฟังทีละกลไกนะคะ กลไกแรกเป็นการป้องกันไม่ให้เซลล์ผิวส่งสัญญาณไปเพื่อผลิตเม็ดสีเมลานิน สารที่ใช้คือใช้ตัว Scutellaria นะคะ ได้จากรากของ Baikalensis เนี่ยค่ะ เป็นตัวที่ไปช่วยยับยั้ง melanocyte ที่ค่อนข้าง strong เลยคุณช่วยเพิ่มความกระจ่างใสช่วยลดเม็ดสีผิวได้ค่อนข้างดีนะคะ กลไกที่ สอง ลดการกระตุ้นการผลิตเม็ดสีเมลานิน โดยใช้สารสกัดที่ชื่อว่า Glycyrrhiza glabra root extract ก็คือสารสกัดจากรากชะเอมเทศเนี่ยค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีสารออกฤทธิ์อย่าง glabridin อย่างเงี้ยค่ะที่มาช่วยยับยั้งการทำงานของ tyrosinase กลไกที่ สาม ไปขัดขวางการออกฤทธิ์ของเอนไซม์ที่ใช้ในการผลิตเม็ดสี สารที่ใช้ก็คือใช้ตัว Morus alba root extract นะคะ ก็คือสารสกัดจากรากมัลเบอรี่นะ ก็คือมีงานวิจัยที่พูดถึงสารสกัดตัวนี้ที่อยู่ในครีมนะคะ พบว่าสามารถช่วยลดการผลิตเม็ดสีเมลานินได้ดีมากเลยคุณ จะเห็นว่าจากกราฟเนี่ยนะคะเขาสามารถช่วยลดการผลิตเม็ดสีเมลานินได้ค่อนข้างดีเลยคุณ กลไกที่ สี่ ยับยั้งการส่งผ่านเมลานินไปที่ผิวชั้นบนหรือผิวชั้นนอกนะคะ อันนี้เขาใช้สารสกัดจากอาร์ทิมิเซียนะ หลายแบรนด์นิยมใช้สารนี้เพราะว่าเขาสามารถที่จะช่วยลดรอยแดงแล้วก็รอยพวกแผลสิวต่างๆอะค่ะได้ดี กลไกที่ ห้า ช่วยเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ใช้สารสกัดจาก Ziziphus jujuba นะคะ ก็คือตัวสารสกัดจากพุทรานี่แหละมีส่วนช่วยในการผลัดเซลล์ผิว เพราะฉะนั้นเซลล์ผิวที่ขึ้นมาใหม่ก็เป็นเซลล์ผิวที่ค่อนข้างเรียบเนียนแล้วก็สว่างใสขึ้น นอกจากสารสกัดที่ใส่มาครบทั้ง ห้า กลไกเพื่อยับยั้งการผลิตเม็ดสีแล้วเนี่ยเขายังใช้เทคโนโลยีมาร่วมด้วยคุณเทคโนโลยีนี้ค่ะชื่อ Biomimetic Design นะคะ ซึ่งเขาจะทำให้สารทั้ง ห้า ตัวเนี่ยทำงานร่วมกันได้แบบมีประสิทธิภาพ แล้วก็ทำให้เสถียรขึ้นด้วย
นี่เดี๋ยวจะใช้ของ Apis นะคะเขาจะเป็นเนื้อครีมนะคุณคุณ สีออกขุ่นๆหน่อย นี้นะคะกลิ่นจะหอมนิดๆด้วยความที่เป็นเนื้อครีมเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเออหนักผิวหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆตัวเนื้อครีมเขาไม่ได้หนักผิวนะคะค่อนข้างจะเกลี่ยง่ายอยู่แล้วก็บางเบาซึมไวนะหลังใช้ผิวก็จะรู้สึกได้ว่าชุ่มชื้นขึ้นทันทีเลย
เหมาะกับใครเหมาะคนที่เป็นฝ้ากระมานานหรือว่าคนที่เพิ่งจะมาเริ่มใช้นะคะก็ค่อนข้างเห็นผลไวคนที่ไม่มีฝ้ากระแต่ผิวหมองคล้ำก็ใช้ได้นะคะช่วยผิวสว่างกระจ่างใสขึ้นหรือว่าคนที่มีผิวอ่อนแอจากการถูกทำร้ายโดยแสงแดดมลภาวะเงี้ยค่ะก็ช่วยได้แต่เขาเป็นสูตรที่มีน้ำหอมนะคุณคุณเพราะฉะนั้นใครที่กังวลจริงๆเรื่องของน้ำหอมเนี่ยต้องมีการทดสอบที่ท้องแขนก่อนใช้นะคะหนึ่งกระปุกสามสิบมิลลิลิตรนะคะราคาไม่ถึงพันคุณเจ็ดร้อยสามสิบบาทเองต่อไปจะเป็นตัว L'Oreal นะคะ L'Oreal Paris Innovation Glycolic Bright Instant Glowing Serum นะ เป็นสูตรที่วางขายมาได้ไม่นานนะคะ แล้วก็ตัวนี้ผมก็รีวิวไปแล้วด้วย เขาใช้ glycolic acid เหมือนกับของป้าพอลล่าขวดน้ำเงินขวดนี้เลยนะคะ ก็คือเน้นไปที่เรื่องของการผลัดเซลล์ผิว มี salicylic acid ซึ่งเป็น บี เอช เอ นะคะ ก็มาช่วยเสริมประสิทธิภาพ glycolic ให้ทำงานแบบผลัดเซลล์มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดการอุดตันได้ดีขึ้น มี ทรี โอ ที ยู Ascorbic Acid ซึ่งเป็นอนุพันธ์วิตามินซีที่ค่อนข้างมีความเสถียรเนี่ยค่ะ ก็มาช่วยปรับให้สีผิวสว่างกระจ่างใส มาช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ ตัววิตามินซีเขาก็ดีในแง่ของการช่วยลดริ้วรอยได้ด้วยเนาะ
เดี๋ยววันนี้จะมาลองของ L'Oreal นะคะ ก็จะเป็นแบบหัว dropper นะคุณคุณ เซรั่มก็ออกแนว สีขาวขุ่น คล้ายๆกับของ Paula's Choice เลย เกลี่ยง่ายนะคะ ไม่ได้แบบเหนอะหนะผิวเนอะความรู้สึกพอๆของ Paula's Choice นะคะ ไม่ได้แสบผิวเหมือนกัน ทาแล้วผิวก็โอเคชุ่มชื้นดีนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะประมาณนี้
ข้อดีก็คือช่วยในแง่ของการปรับสีผิวให้สว่างขึ้นนะคะ คนที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำมานานจุดนี้ก็แนะนำเหมือนกัน แต่ว่าข้อเสียก็คือคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายก็อาจจะต้องระวังเนื่องจากมีสารผลัดเซลล์เนาะ มีน้ำหอมมีแอลกอฮอล์นะคะ ก็ต้องมีการทดสอบก่อนใช้งาน หนึ่ง ขวด สามสิบมิลลิลิตรค่ะ ราคาใกล้เคียงกับ Apis นะคะ แต่จะแรงกว่า Apis หน่อยก็คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อไปอีกสูตรนะคะ สีม่วงเลย สูตรนี้หมอก็เพิ่งเคยรีวิวค่ะคุณคุณก็คือ viv skin ขมิ้นโกลด์เซรั่มนะ เป็นสกินแคร์ของคุณจุ๋ยวรัทยานะคะใส่สารสกัดจากธรรมชาติมา สิบเจ็ด ชนิดนะคะ ที่มาช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำเดี๋ยวหมองดึงสารเด่นๆที่เน้นช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำขึ้นมาพูดแล้วกันเนาะสารสกัดตัวแรกก็คือขมิ้นชันนะคะเขาทำอยู่ในรูป curcumin encapsulation นะขมิ้นชันเนี่ยนอกจากจะช่วยเรื่องการอักเสบแล้วจริงๆเขายังมีงานวิจัยว่าสามารถมาช่วยลดเม็ดสีผิวก็คือช่วยลดปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำได้นะคะ ใส่ทองคำบริสุทธิ์มาด้วยนะคะ บอกว่าเป็น ยี่สิบสี่ เค นะคะ ที่มีคุณสมบัติช่วยในการลดเลือนริ้วรอย แต่หมองไม่เจอข้อมูลเรื่องขนาดโมเลกุลของทองคำเพราะฉะนั้นเราไม่รู้หรอกว่า มันจะดูดซึมได้ดีมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ไปจะลองเป็นของ viv Skin นะคะ ตัวเซรั่มเขาออกแนวเป็นแนวใสๆสีทองคุณถ้าดูดีๆจะเห็นว่าเขาใส่แผ่นทองมาด้วยนะ คือแผ่นทองนี่คงใส่มาเป็นกิมมิคอันที่จริงแผ่นนี้มันคงไม่ซึม เซรั่มก็บางเบาค่ะ ค่อนข้างเกลี่ยง่ายเลย ก็คือเบากว่าของป้าพอลล่าแล้วก็ของ L'Oreal เนาะ
เหมาะคนที่มีผิวหมองคล้ำหน้ารูขุมขนกว้าง คนที่ผิวแพ้ง่ายอยากจะใช้สกินแคร์ปลอบประโลมผิวสูตรนี้ก็โอเคค่ะ ส่วนตัวหมองมองว่าเขาเน้นไปที่เรื่องของลดการอักเสบผิวมากสักกว่าลดฝ้ากระจุดด่างดำ คือถ้าเติมสารที่ค่อนข้างมีงานวิจัยกว้างขวางในแง่ของการลดฝ้ากระจุดด่างดำเพิ่มเข้ามาอีกสัก สองสาม กลไกอย่างเงี้ยค่ะน่าจะโอเค ก็จะได้ทั้งเรื่องผิวอักเสบแล้วก็ลดฝ้าแบบครบไปเลย คนนี้ขนาด สิบสี่มิลลิลิตรนึงคุณราคาไม่ถึง ห้าร้อย สามร้อยแปดสิบเก้า บาทค่ะ ตัวสุดท้ายที่จะรีวิวในวันนี้ค่ะคุณคุณก็คือตัว Seoul White Serum นะคะเป็นตัวที่กระแสมาแรงใน TikTok คุณหมอยังเก็บกล่องเขาไว้อยู่หน้าตากล่องเขาเป็นแบบนี้เพราะเห็นมาแรงใน TikTok นั่นแหละหมอก็เลยเอ๊ะจัดมาลองหน่อยสิสารสำคัญที่เขาใส่มาช่วยในแง่ของการลดฝ้ากระจุดด่างดำมาเลยคือ alpha arbutin ก็เป็นตัวที่นิยมนะคะ มาปรับสีผิวให้สว่างกระจ่างใสลดปัญหาผิวหมองคล้ำก็มีสารอีกตัวหนึ่งที่เป็นเมือกจากหอยทากนะคะ มาเน้นให้ผิวชุ่มชื้นลดเลือนริ้วรอยได้
เดี๋ยววันนี้หม่องจะลองเป็นของโซไวนะคะ อันนี้เซรั่มแบบขาวขุ่น แล้วก็ดูข้นกว่าเซรั่มสูตรอื่นนะ คือเขามีกลิ่นแต่หม่องบอกไม่ถูกว่าว่ากลิ่นมันประมาณไหนมันกลิ่นอ่อนๆแต่ว่าโอเคค่ะเซรั่มบางเบานะคะ ไม่หนักผิวซึมง่าย เวลาที่ทาแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนะอันนี้ก็คือทาเสร็จแต่งหน้าได้เลย
ส่วนตัวหมองมองว่าเขาเน้นไปที่แง่ของการบำรุงผิวให้ผิวดูมีสุขภาพดีมากสักกว่าเน้นในแง่ของการขาวใสหรือว่าลดฝ้านะคะ เมื่อเทียบกับสูตรอื่นๆนะ เพราะว่า whitening ที่ใส่มาเนี่ยไม่ได้เยอะ หลักๆเลยก็คือมีแค่ตัว alpha arbutin เนาะ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาฝ้ากระมานานเนี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องเลือกเป็น choice อื่นก่อน แต่ราคาสตาร์ทแบบเบาๆเลยค่ะ เจ็ดมิลลิลิตรราคาไม่ถึงร้อยถึงเก้าสิบเก้าบาท สารตะให้เช่นเคยคุณในคนที่เป็นฝ้ากระสกินแคร์วันนี้ <laughs> ที่มองจะแนะนำก็คือสำหรับคนที่เป็นฝ้ากระแบบจริงๆเลยก็คงแนะนำเป็นตัว Apis คุณคุณ APIS Ignite Radiance Plus Whitening Cream นะคะมองแล้วก็ทีม GURUCHECK เนี่ยลองใช้ด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างชอบเพราะอย่างที่บอกแล้วว่าเขาสามารถที่จะยับยั้งการผลิตเม็ดสีผิวได้ถึงห้ากลไกช่วยป้องกันการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็มีเทคโนโลยีที่เป็นตัว Biomimetic Design จากสเปนนะคะมาด้วยก็เลยทำให้ผลิตภัณฑ์ค่อนข้างจะดูมีความเสถียรนะคะแล้วก็ทำให้สารหลายๆตัวที่ใช้ในสูตรนี้ทำงานร่วมกันได้แบบมีประสิทธิภาพหมองก็เลยมองว่าเขาเป็นสกินแคร์ที่ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำที่มาแรงในปีนี้เลยนะส่วนใครที่เพิ่งจะเริ่มมีปัญหานะคะอย่างเช่นผิวหมองคล้ำแล้วหรืออาจจะเริ่มมีกระมีอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะคะราคาก็ไม่ได้แรงไปด้วยนะแบบนี้เราก็ต้องให้เขาแหละแต่ถ้าใครที่มีผิวหมองคล้ำเอออาจจะมีกระฝ้ารวมถึงแบบมีปัญหาเหลืองสิวอุดตันด้วยมีรอยดำสิวด้วยหมองก็จะแนะนำเป็นสูตรของป้าพอลล่านะคะก็คือ Paula's Choice สิบเปอร์เซ็นต์ เอ เอช เอ สูตรนี้เป็นอีกสูตรที่ดีเหมือนกันนะ เอ เอช เอ ก็มีส่วนมาช่วยให้ผิวขาวใสกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้ผิวเรียบเนียนได้แต่ว่าเนื่องจากความเข้มข้น เอ เอช เอ ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นใครที่ผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางจริงๆนะก็อาจจะต้องเลี่ยงไปนะคะที่สำคัญต้องทาครีมกันแดดด้วยเยอะๆเลยคือไม่ใช่แค่ตัวนี้นะสำหรับคนที่มีปัญหาฝ้าหรือแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้มีปัญหาฝ้าค่ะครีมกันแดดเป็นอะไรที่สำคัญมากอย่าลืมทาให้ถูกวิธีก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้เกรียหมองไปแล้วค่ะ